สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เรามาอัปเดตไม่ใช่อัปเดตสิ เรามาส่องคนรักเก่าของชาวธาตุ ธาตุน้ำมากันที่ธาตุน้ำธาตุสุดท้าย น้ำกรกฎมีนพฤศจิกค่ะ เรามาส่องกันดูว่าคนรักเก่าของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ โอเคไหมอ่าดูให้เป็นขำๆดูให้เป็นบันเทิงดูเพราะไม่มีอะไรดูค่ะ โอเคป่ะ สวัสดีชาวส่อง สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีสมาชิกท่านใหม่ๆ ที่กดติดตามรับชมรับฟังช่องนี้ด้วยนะจ๊ะ มาเรามาดูการส่องคนรักเก่าคนรักที่เลิกไปแล้ว คนที่ไม่มีประเด็นอยากเข้ามาดู เพราะว่าคุณมีความรักที่ดีคุณจะไม่เกิดเหตุการณ์นี้แน่นอนนะคะ โอเคไหม เปลี่ยนอาจารย์วางไพ่สองชุดนะคะ เป็นไพ่ของคุณกับไพ่ของเขา โอเค ส่องคนที่เลิกไปแล้ว เลิกไปเมื่อวาน เลิกไปในอดีต เลิกทำไมถึงเลิก เออ ประมาณนั้นอย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรกับชีวิตคุณทั้งนั้นนะจ๊ะ มันเป็น general reading ดวงทั่วๆไป ดูให้เป็นขำๆ ดูให้เป็นบันเทิง ดูให้เป็นไกด์ไลน์ ดูเพราะไม่มีอะไรดู ดูเพราะไม่มีอะไรดูก็ได้เช่นกัน อ่ะ มา อ่า คำถามข้อแรกค่ะ ในสถานการณ์ของคุณมาดูซิสถานการณ์ของคุณเป็นยังไงบ้าง นะคะ สถานการณ์ของคุณณตอนนี้เป็นยังไงบ้างจ๊ะ น้ำจ๋าเป็นยังไงจ๊ะ พฤษอ่า น้ำค่ะ กรกฎมีนพฤศจิกมา ขอไพ่พลังโอ้ ขอไพ่พลังงานคุณหนึ่งใบก่อน Temperance ขอไพ่ห้าใบ สถานการณ์ของคุณณตอนนี้เป็นยังไงคะ โอเค Temperance ไพ่ห้าใบของคุณ Temperance เป็นพลังงานหลัก Temperance คุณมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายหรือคุณกำลัง balance จิตใจอะไรบางอย่างอยู่กำลังจะปรับเขาเรียกปรับปรับจิตใจให้มันคงที่คงวา <laughs> ความรักที่มันคือมีความรู้สึกว่าเดี๋ยวนะ Temperance คือการการ balance จิตใจให้อยู่ตรงกลางไม่ให้คิดมากเกินไปไม่ให้ทุกข์มากเกินไปไม่ให้สุขมากเกินไป อะไรที่คิดมากเกินไปก็พยายาม balance จิตใจนะคะมีความรู้สึกว่าชีวิตมีความสับสนวุ่นวายมากหาทางออกไม่ได้กับชีวิตรู้สึกว่าจะต้องปรับปรุงอารมณ์ความคิดและการดำเนินชีวิตให้สมดุลกันค่ะหรือคุณมีการโยกย้ายย้ายหน่วยงานย้ายบ้านเออหรือบางครั้งคุณอยากจะกลับไปแก้ไขเรื่องราวในอดีตนะคะสิ่งที่ผ่านมาแล้วแก้ไขไม่ได้ก็ต้องเดินหน้าต่อไป อาจจะโยกย้ายการงาน มีการเดินทางอ่ะ ย้ายภูมิลำเนาก็ได้ ย้ายไปอยู่ต่างประเทศก็ได้ ย้ายจากที่หนึ่งไปอยู่อีกที่หนึ่ง ย้ายจากสิ่งสิ่งหนึ่งไปอยู่กับสิ่งสิ่งหนึ่งนะคะ โอเคไหม เออ ในด้านความรักก็อาจจะปลงไม่ตก ยังปลงไม่ตกกับใครสักที แต่ความรักค่อนข้างจะวุ่นวายใจนิดหน่อยนะคะ โอเค ไพ่อดีตของคุณค่ะ Knight of Swords เอ่อ King of Swords มาบอกว่าบางครั้งการความรักของคุณที่ผ่านมาเนี่ย คุณตัดสินใจดีแล้วกับการที่คุณแก้ปัญหา การที่คุณเคลียร์ปัญหา คุณเป็นคนตรงๆ ตรงไปตรงมาตรงตรงประมาณนั้น คือชอบก็บอกว่าชอบ ไม่ชอบก็บอกว่าไม่ชอบ มีอะไรเกิดขึ้นกับคุณแบบกระทันหันคะ คุณมีรักครั้งใหม่เข้ามาเหรอ มีความรักครั้งใหม่ มีความรู้สึกใหม่ๆที่ก่อกินหัวใจคุณอยู่ แต่คุณไม่แน่ใจในตัวคนที่คุณชอบ เขาอาจจะไม่ได้ชอบคุณ ไม่ได้ ไม่ได้ เขาอาจจะมีคนอื่น มีคนคุยที่ไม่ใช่คุณก็ได้ เขาอาจจะชอบคนอื่นโดยที่ไม่ชอบคุณก็ได้ แต่คุณมีความรู้สึกว่าคุณกลับมารักตัวเองและมีอีโก้ มีความรู้สึกว่าก็ฉันดีพอ ถ้าฉันไม่ดีพอ ถ้าเธอไม่เห็นฉันดีพอก็ไม่เป็นไร แต่คุณก็ยังอยากได้โอกาสจากใครบางคนนะตอนนี้ มีคนทำอะไรลับหลังคุณหรือเปล่า อืม มีใครทำอะไรลับหลังคุณค่ะ คุณกลับมารักตัวเอง โฟกัสงานเงินชีวิตทรัพย์สินเข้ามาอยู่ใน safe zone ของตัวเอง แล้วเขาคนนั้นของคุณล่ะ ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างคะ เขาเป็นยังไงบ้างคะ ชีวิตเขา เปล่า เขามีรักครั้งใหม่เหรอ หรือว่าคุณ คุณกลับมาคุยกันเหรอ ที่เลิกไปแล้วน่ะ เดี๋ยวนะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ รักครั้งใหม่ก็ ว้าว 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 อ่ะ แปลกจังเลยน้ำจ๋า โอเค อาจารย์มองไปหลายเคสนะ อ่า โอเค มันมีหลายเคสแล้วกัน ตีไพ่รวมๆ ตีไพ่ทั่วๆไป <coughs> ในบางคนค่ะ เลิกกับคนเก่าไปแล้วนะคะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่กับความรัก มีความรู้สึกใหม่ๆ แปลกๆกับใครบางคน มีคนหยิบยื่นความรักมาให้ หรือคุณรู้สึกไปรักใคร กับเคสที่สอง คนรักเก่ากลับมาค่ะ คนรักเก่าของคุณกลับมาได้พูดได้คุยได้เคลียร์ ได้บอกกันตรงๆว่ารู้สึกยังไงต่อกัน มีการเริ่มต้นใหม่ของคุณทั้งคู่ ซึ่งมันไปแบบช้าๆด้วย มีสองเคส เออ แปลกไหม แปลกไหม มันมีสองเคสที่อาจารย์มองเห็นน่ะ มีการเปลี่ยนแปลงในความรู้สึก มีความรัก Ace of Cup คุณก็มีเขาก็มี หรือในบางคนนะคะ ในบางคนมีรักครั้งใหม่กับใครก็ไม่รู้ จริงๆด้วย เออ โอเค มา ไปต่อ ทำไมคุณถึงโสดล่ะ ทำไมคุณถึงเลิกกับเขาล่ะ คนคนนั้นของคุณน่ะ ทำไมเลิกจ๊ะ The World การจบจากบางสิ่ง คุณมีครอบครัวแล้วเหรอคะ มีลูกสองคนด้วย ในบางคนมี ในบางคนไม่มี แต่คุณยังมีใจให้เขาอยู่ คุณอยากให้ความสัมพันธ์กับเขามันไปได้แบบ ไปแบบ คือคุณจะมีความสัมพันธ์หรือคุณชอบใครก็ตาม คุณจะเป็นความสัมพันธ์ คุณชอบเขาน่ะ แต่คุณก็รู้ว่าคุณมีครอบครัวแล้ว คุณไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากมันนอกจากเป็นความสัมพันธ์ที่แค่คุย คบกันกินข้าวกันไปเรื่อยๆ นะคะ คุณไปได้แบบนั้นน่ะ คุณไปได้แบบนั้น คุณพอใจ ใน คือเหมือนไม่ใช่พอใจสิ คุณ คุณไม่พอใจในสิ่งที่คุณมี คุณอาจจะไม่มีความสุขกับครอบครัวของคุณ ครอบครัวคุณ หรือคนข้างกายของคุณอาจจะไม่เติมเต็มคุณก็ได้ คุณถึงมาชอบคนคนนี้ คุณรู้สึกว่าคนคนนี้เติมเต็มในสิ่งที่คุณขาดได้ เติมใจ เติมความรู้สึก เติมความสัมพันธ์ แต่ทำไมคุณเลิกกับเขา เพราะคุณมีครอบครัวแล้วค่ะ คุณไม่สามารถเลือกเขาได้ คุณมีความสัมพันธ์แค่ไปได้ฉับ ไปได้เรื่อยๆ ถ้าเขารับได้ไปต่อ ถ้าเขารับไม่ได้ก็จบกัน แล้วเขาคนนั้นของคุณล่ะ ทำไมเขาเลิกกับคุณ คุณเทเขาหรือเขาเทคุณคะ อาจจะเป็น vice versa ได้นะคะ ต่างคนต่างเทกัน หรือใครเทใครก่อน เขารู้ว่าคุณมีสามถ้วย เขารู้ว่าคุณมีคนของคุณค่ะ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าทุกอย่างเขาเลยพักกายพักใจกับความรู้สึกนี้ เขารู้สึกว่าเขามีค่าพอที่จะเข้าไปอยู่ เป็นความรักในเงามืดของคุณรักลับๆที่เปิดเผยไม่ได้ เออจริงด้วย ที่เขาเลิกกับคุณเพราะคุณมีคนของคุณอยู่ค่ะ เขาบอกว่า เขาบอกว่าถ้ามันเป็นไปในในแฟนกันไม่ได้ ก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันไหม เขาไม่สามารถทำอะไรได้กับความสัมพันธ์นี้ เขาแค่หยุดนิ่งแล้วมองดูแล้วก็กลับมารักตัวเขาเองค่ะ เขาไม่อยากอยู่แบบนี้ อยู่กับความสัมพันธ์ที่มันไม่มีอยู่จริง ความสัมพันธ์ที่เป็นเพ้อฝัน หรือความสัมพันธ์ที่ต้องเป็นสองรองใคร ความสัมพันธ์ลับๆ เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ค่อนข้างรุนแรงนะคะ เป็นคนที่มีอีโก้มีเซนส์ดีด้วยแหละ ที่เขาเลิกกับคุณเพราะคุณมีคน เพราะคุณมีคนข้างกาย โอเค เขาคิด คุณคิดถึงเขาไหม คุณคิดถึงเขาไหมคะ คุณคิดถึงเขาไหม คุณบอกว่ามันยากลำบากในสิ่งที่ผ่านมา คุณเคยวิ่งตามเขา คุณเคยไม่เลือกเขา คุณเคยทะเลาะกับเขา คุณคิดถึงค่ะ คุณคิดถึงว้าว เดวิล คุณอาจจะคุยกับ ธนูค่ะ ราศีธนู ราศี กรกฎมีนพฤศจิก อืม มังกร มังกร ลมเมถุนตุลกุมไฟเมษสิงห์ธนู หรือคุยกับใครก็ได้ คุณบอกว่าคุณตัดเขาไม่ขาดน่ะ คุณอาจจะรุ่มหลง อยาก อยากเป็นความรุ่มหลง หลงในเซ็ก หลงในคารม หลงกิเลสตัณหา หลงรูปร่างหน้าตา หลงด้วยนิสัย ประมาณนั้นก็ได้ <coughs> คุณคิดถึงเขาแล้วอยากกลับไปหาเขา แต่ที่ผ่านมาคุณบอกว่าคุณทะเลาะกับเขา เรามันเลือกไม่ได้ ถ้าจะให้คุณตัดสินใจเลือกเขา คุณก็เลือกไม่ได้ค่ะ คุณจะปล่อยให้ปัญหามันคาราคาซังแบบนี้ คุณบอกว่าคุณวิ่งตามเขา บางทีคุณก็เหนื่อย ในการที่คุณวิ่งตามเขา ทั้งๆที่คุณมีคนอยู่แล้ว เขาก็ไม่สามารถตอบสนองได้ใช่ปะ อ่ะ แล้วเขาล่ะ เขาล่ะคิดถึงคุณไหมคะ น้ำจ๋า น้ำ เขาคิดถึงคุณไหมคะ น้ำจ๋าเขาคิดถึงคุณไหม เขาถือคุณไว้ในมือเหมือนที่คุณถือเขาไว้นะคะ เขาอยากมีความสัมพันธ์นี้ไว้แต่ด้วยความอืม คุณมีสองดาบเขาก็มีสองดาบเขาอยากได้ความรักที่มั่นคงค่ะเขาเจ็บเขาบอกเขาเจ็บกับความสัมพันธ์นี้เขาคิดถึงคุณไหมเขาคิดถึงคุณค่ะเขาคิดถึงเขาอยากพูดคุยกับคุณนะเขาอยากมีคุณไว้แต่สถานะที่คุยก็เป็นแค่คนคุยคุยค่ะไปมากกว่านั้นไม่ได้เขาอยากได้ความมั่นคงอยากได้อยากได้ความสัมพันธ์ที่คบกันไประยะยาวๆอยากได้ความสัมพันธ์ที่ที่มีเวลาให้กับกันที่มีเวลาให้กับกันที่มี มีความส่วนตัวให้กับกันบ้างแต่คุณให้เขาไม่ได้อะเขาเจ็บกับคุณน่ะสิบดาบเขาเจ็บกับคุณที่ผ่านมาเขาค่อนข้างทุกข์ระทมเขาก็เจ็บกับคุณมากเขาพยายามตัดอกตัดใจให้ไปจากความสัมพันธ์นี้ให้ได้เขามองดูแล้วว่าถึงจะความสัมพันธ์นี้ ถ้า คบกันน่ะ คุณก็ไม่เลือกเขาอยู่ดีแหละเพราะฉะนั้นเขามองว่า เขาน่าจะไปหาสิ่งที่ดีกว่าไปหาความมั่นคงหาคนที่มองเขามองการที่เขา รักเขาในระยะยาวๆมองไปถึงการแต่งงานแต่งการหรือมองไปอยู่ไปถึงการที่อยู่ร่วมกันได้ก็เป็นได้นะคะ อืม โอเค <coughs> คุณคิดจะทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้ไหมคะ คุณคิดจะทำอะไรไหม คุณจะอยากได้ความชัดเจนคุณอยากกลับไปค่ะคุณอยากกลับไป choice สอง choice Wheel of Fortune จักรวาลบอกว่าคุณเสียใจคุณเสียใจกับสิ่งที่จบลงไป คุณเสียใจกับสิ่งที่ผ่านมา คุณพยายามแล้วที่จะให้เวลา คุณคุณกับเขายังยังมองเห็นกันอยู่นะอาจจะเป็นในเฟซในไทม์ไลน์ยังเป็นคนที่วนเวียนวนเวียนกันอยู่ยังไม่จบไม่สิ้นอ่ะ ปล่อยไปเด้ แต่มันเป็นความเจ็บน่ะ มันเป็นการเห็นที่มีแต่ความเจ็บสามดาบเพราะว่า ถึงคุณจะเห็นเขาและเขาเห็นคุณมันก็ทิ่มแทงจิตใจกันเปล่าๆค่ะมันเป็นความรักที่เป็นไปไม่ได้ได้ถ้าไปส่องถ้าไปมองได้ไปเห็น แต่มันเป็นไปไม่ได้ก็ได้แต่ดาบมันทิ่มแทงใจยิ่งเห็นยิ่งเจ็บยิ่งมองยิ่งเจ็บเพราะว่าความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถพัฒนาได้ ต่อให้คุณอยากพัฒนาก็พัฒนาไม่ได้ค่ะเขาล่ะจะทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้ไหมคะคุณอยากกลับไปนะ เขารักคุณนะเขาบอกว่าเขาโอเคกับคุณเขารักคุณเขามีความปรารถนาในตัวคุณแต่เขาต้องพยายามทำใจ ทำใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในเมื่อโชคชะตาพาคุณสองคนมาต้องเจอกันแต่โชคชะตาไม่สามารถนำคุณสองคนให้อยู่ด้วยกันได้มาเจอในวันที่สายมาเจอกันวันที่คุณมีคนของคุณแล้วเพราะฉะนั้นเขาก็พยายามที่จะ ปรับสมดุลในจิตใจของเขาแล้วเดินหน้าไปข้างหน้าค่ะ เขาพยายามตัดคุณหลายรอบแล้วค่ะ แต่การตัดคุณนั้นเขาก็ตัดคุณไม่ขาด ตัดคุณไม่ขาดสักทีเลย มันเป็น Devil อ่ะ สองคนนี้ยังผูกจิตผูกใจ ยังติดบ่วง ติดห่วงแห่งกรรม ยังนึกถึงกัน ยังคิดถึงกัน ยังตัดไม่ตายขายไม่ขาด เป็นความทุกข์ทรมาน ชอบกันรักกัน แต่ไม่สามารถอยู่ด้วยร่วมกันได้ เพราะต่างคุณอาจจะคุณอาจจะมีคนข้างกายแล้ว หรือเขาเองเขาก็มีคนข้างกายแล้ว เช่นกัน อาจจะได้เป็นแค่กัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน แต่บางทีเขาก็มองไม่เห็นว่ากัลยาณมิตรที่ดีเนี่ย มันจะมีไปทำไม เพราะความเป็นกัลยาณมิตร มันมันไม่สามารถเป็นไปได้ ความรักที่มีความรู้สึกที่ดี มันมันอยากได้มากกว่ากัลยาณมิตร ซึ่งพออยากได้มากกว่านั้น แล้วมันมันไม่ได้ มันก็ทำให้เขาเจ็บ หรือคุณก็ต้องเจ็บเช่นกัน <coughs> อ่าคุณมีคนใหม่ไหมคะ คุณมีคนใหม่ไหม ใบสุดท้าย สี่ไม้เท้า สามไม้เท้า The Emperor คุณมีไหมตอนนี้ คุณเป็นคนมีเสน่ห์ค่ะ คุณเป็นคนคุณอาจจะคุยกับราศีเมษ ราศีเมษ อ่า คุณเป็นคนมีเสน่ห์ คุณเป็นคนดูแลคนอื่นได้ดี โปรไฟล์ดี คุณอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ บางคนก็เป็น บางคนก็ไม่เป็น คุณมีเสน่ห์ค่ะ คุณอยู่เฉยๆ คารมดีอะ คารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรอง คารมเป็นต่อรูปสวยเป็นรองก็ได้ คุณเป็นคน friendly เพราะฉะนั้นคนเข้ามาในความสัมพันธ์ให้คุณเลือกเยอะนะ แต่คุณก็เป็น คุณเป็นคนเลือกมาก เลือกมาก ใช้เยอะ ใช้เยอะ แต่คุณผูกจิตผูกใจอยู่กับคนคนนี้ค่ะ เออ คุณเป็นคนที่ชอบสั่งชอบ control ขี้หึง ขี้หวง เออ จุกจิกจู้จี้อ่ะ ในความสัมพันธ์เนี่ย คุณจะขี้หึงอ่ะ คุณเป็นคนขี้น้อยใจอ่ะ เออ เขาล่ะ มีคนใหม่เข้ามาไหม เขาส่องคุณอยู่ไหม หรือเขาบล็อกคุณคะ บางคนบล็อกใจ เขายังมีคุณอยู่ แต่เขาพยายามตัดคุณออกจากชีวิตให้ได้ค่ะ เขาก็น้อยใจในตัวคุณเหมือนกัน ที่ไม่สามารถให้ความชัดเจนเขาได้ เขาพยายามตัดคุณค่ะ ถึงเขาจะมีใจ ถึงเขาจะคิดถึง ถึงเขาจะอยากมีความสัมพันธ์นี้มากแค่ไหน แต่มันทำไม่ได้ในความเป็นจริง เขาอยู่กับความเป็นจริงค่ะ เขายอมอยู่กับความเป็นจริง ความเป็นจริงที่ไม่สามารถที่จะ คุณกับเขาไม่สามารถเป็นครอบครัวได้ คุณกับเขาไม่สามารถเป็นความรักที่ที่สมหวังได้ แค่คุยกันได้ คบกันได้ ปิดบัง เป็นกิ๊ก เป็นคนคุยได้ แต่เป็นมากกว่านั้นไม่ได้ และคุณเองก็ไม่ได้อยากจะได้คนที่มาเป็น คนที่คนที่มาเป็นความมั่นคง แต่เขาอยากได้ความมั่นคง เพราะฉะนั้นอีกคนหนึ่งให้ไม่ได้ แต่อีกคนอยากได้ ความสัมพันธ์ที่ไม่ balance เขาอยากได้แต่คุณไม่ให้ คุณให้ได้ยังไง เพราะคุณมีครอบครัวแล้วหรือเปล่าไพ่เป็น vice versa ได้เช่นกันจ้ะ อืม ไม่เขากับคุณหรือต่างคนต่างมีครอบครัวก็มารู้สินะ อืม มันไปไม่ได้อะไปได้แค่แอบคบ แอบคุย แอบกิ๊ก ได้แค่นั้น ไปไม่ถึงฝั่งฝัน โอเคไหม ขอไพ่แนะนำห้าใบ เริ่มต้นใหม่ซะ ไปให้ถูกทำนองคองธรรม รักครั้งนี้มันแค่เป็นรักทางเลือก ต่อให้คุณคิดถึงให้ขาดใจ ต่อให้คุณอยากได้ความสัมพันธ์นี้มากแค่ไหน ความสัมพันธ์นี้ก็เป็นจริงไปไม่ได้ เพราะคุณมีคนข้างกาย เขาแค่เป็นตัวเลือกหรือคุณเป็นตัวเลือกของเขา คิดถึงขนบธรรมเนียมประเพณี คิดถึงศีลธรรมอันดีงาม มันไปไม่ได้หรอก มันมีแต่ความเจ็บ ตัดใจซะ ตัดอกตัดใจแล้วเริ่มต้นใหม่กับครอบครัวคุณ หรือกลับไปอยู่กับครอบครัว ไปโฟกัสในสิ่งที่มันเป็นความจริง อย่าเพ้อฝันในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ ดีกว่าไหมจ๊ะ คุณอาจจะคุยกับราศีกุม ราศีพฤษภ ราศีกรกฎ ราศีเมษขึ้นมาเป็นแถบเลย อืม โอเคไหม มันได้แค่นั้นจริงๆ ความสัมพันธ์ที่ถึงทางตันแล้ว ถ้าคุณไม่ถึงทางตัน คุณต้องเลิกกับครอบครัวแล้วไปมี commitment กับเขาสิ มันเป็น toxic คุณก็ทำไม่ได้ แต่คุณอยากแค่กิ๊ก อยากคบ อยากการได้การเติมเต็ม คุณอาจจะมีปัญหากับครอบครัวที่แสนเบื่อ เมียคุณหรือคนข้างกายคุณเติมเต็มคุณไม่ได้ คุณเลยหาคนที่เติมเต็ม แต่คนที่เขาเติมเต็มให้คุณได้ แต่คุณก็ไม่สามารถเลือกเขาได้ มันจะมีประโยชน์อะไรจ๊ะ จบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัว add ไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้า ดูเป็นสนุก ดูบันเทิง ดูเป็นขำๆก็ได้นะจ๊ะ เดี๋ยวอาจารย์จะหาอะไรให้คุณเล่นอีกนะ โอเคไหม เจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ